สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้แม่นิดมาเองนะคะ จะรีวิวตามที่ได้สัญญาไว้ก็คือมาม่าถ้วยร้อนของเมืองจีน แล้วก็มาม่าถ้วยร้อนของเมืองไทยนะคะ ของเมืองจีนก็เป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะ ราคาก่อนเลยบอกราคาก่อนแล้วเราจะรีวิวเร็วๆด้วยจะได้ไม่น่าเบื่อนะคะ ของเมืองจีนเนี่ยสั่งมาราคาประมาณคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ส่วนของเมืองไทยเนี่ยถ้วยเล็กกว่านะ ของเมืองไทยเล็กกว่าเป็นถ้วยร้อนเหมือนกัน ราคาแค่ สามสิบห้า บาทแค่นั้นเอง นะคะนี่แต่มันเล็กกว่ากันนะ แต่ราคาจะแตกต่างกันมาก เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีทำก็น่าจะเหมือนกับข้าวที่จ้านนั่นแหละนะคะ ของเมืองจีนเดี๋ยวก็แกะแกะป้ายเขาออกก่อนนะ แล้วก็แกะฝา อันนี้ก็แกะฝาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ยังไม่เคยยังไม่เคยแกะมาก่อนเลยนะคะ ลักษณะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นช้อนค่ะ อันนี้น่าจะเป็นช้อน อ๋อ อันนี้เป็นมาม่า บอกหรือยังรสอะไรของของเมืองจีนอันนี้ก็คือรสหม่าล่าหม่าล่าจิจาร์ดนะคะ ของหม่าล่า อ่า อันนี้ก็เป็นผงใส่มาม่า อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ผักอ่าของไทยก็มาตัก ของไทยก็มีแค่นี้เอง ของไทยมันน้อยมากเลย แต่ราคาก็ถูกไงแค่สามสิบห้าบาท ก็ตักน้ำซอสราดลงไป นะคะ น้ำซอสเสร็จแล้ว นะ มันจะมีมาม่ากับผักนิดหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็เติมน้ำเข้าไปในมาม่า เดี๋ยวเราก่อนเติมน้ำเราเติมน้ำในในถุงร้อนก่อนก็ได้ อ่ะ ถุงร้อน แล้วก็น้ำในมาม่า เอาละ เดือดยัง เดือดยัง ปิดตรงนี้ หรือปิดตรงนี้ อ่า ปิดตรงนี้ เอาละค่ะ แล้วเรามาลองดูกันนะคะ สิบห้านาที จะทิ้งไว้ สิบห้านาทีเท่ากัน เอาละค่ะ นี่ก็ประมาณ ห้านาทีของจีนเขาก็จะควัน โอ้ยร้อน ควันพุ่งออกมาจากช่องเลย แต่ของไทยมัน มันอาการซึมๆยังไงก็ไม่รู้ แต่มันก็เดือดอยู่นะ มันก็เดือดอยู่ แต่มันซึมๆไงก็ไม่รู้ แต่ของจีนร้อนฉ่ามากเลย ร้อนฉ่ามากเลย โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เราสามารถ เราสามารถใส่พอ พอเราจะกินเนี่ย เราก็ใส่เบคอนใส่อะไรลงไปได้นะ แต่เบคอนต้องทำให้สุกไว้ก่อนนะ อันนี้ทำเบคอนไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราสุกค่ะ เอาละประมาณสักสิบกว่านาทีได้แล้ว เรามาดูของไทยก่อน เพราะว่าของไทยเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสิบนาทีก็ใช้ได้เลย เพราะถ้วยมันเล็กกว่าไง แต่ผักก็น้อยนะ อะไรก็น้อยกว่า มันสามสิบห้าบาท มันก็สมราคาเนาะ ของไทย เปิดมาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูสิ โอเค เส้นสุกค่ะ สุก ผักก็จะมีผักดำๆนิดนึงอ่ะ อันเนี้ยก็คง รสชาบูน้ำดำนะ อันนี้ของของเมืองไทยเป็นรสชาบูน้ำดำ สามสิบห้าบาท เดี๋ยวลองชิมก่อน โอ้ น้ำอร่อย น้ำอร่อย อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เชียร์คนไทยนะ น้ำอร่อยเลยค่ะ น้ำอร่อยเลยของไทย อืม น้ำอร่อย เดี๋ยวลองลองชิมเส้นนะ ลองชิมเส้นของคนไทยดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อืม สิบ สิบกว่านาทีแค่นั้นเอง ได้กินละ สิบกว่านาทีนะคะ อืม ลองชิมดูนะคะ โอเค เส้นนิ่มใช้ได้ น้ำอร่อย ถ้าจะให้ให้อร่อยยิ่งขึ้น นั่นก็คือเติมสิ่งเอ่อเนื้อสัตว์ที่เราชอบไป หมูหมากาไก่แล้วก็ว่ากันไป เดี๋ยวนี้ซื้อเบคอนมา เดี๋ยวจะเติมเบคอนใส่ลงไป อืม น้ำอร่อยนะ ชาบูน้ำดำนะคะ ซื้อที่ ที่ไหนนะ อันนี้ซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า อืม ซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นมาม่าถ้วยร้อนรสชาบูน้ำดำ อันนี้ละ อร่อย น้ำอร่อยผ่านเลย เรามาดูของ เรามาดูของ ต้องปิดไหมไม่ต้องปิดเลยนะ เปิดไว้เลยนะ เพราะว่ามันครบเวลาครบกำหนดแล้ว เรามาดูของจีนนะคะ ดูของจีนเขาว่า โอ้โห โอ้โห ของจีน เต็มถ้วยเลยอะ เต็มถ้วยเลยอะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูด้วย อือหือ โอ้โห มันมีอะไรเยอะไปหมดเลย มีทั้งเห็ด มีทั้ง มันเป็นหมารสหม่าล่านะคะ ของจีน อุ้ยน่ากินมากเลย อือหือ อร่อย คนที่ชอบกินหม่าล่ากินได้เลย มันมีผักเยอะมาก มีผัก มีเห็ด มี ผักอะไรก็ไม่รู้เหลืองๆ น่าจะเป็นเต้าหู้ด้วย อือหือ อร่อย อร่อย โอ้โห และที่สำคัญเส้นเขา มันใสเลยอะ เส้นมาม่าเขาใสเลย อืม เส้นมาม่าเขาก็ไม่เหมือนเรานะ มิน่ามาถึงถ้วยละร้อยยี่สิบ โอ้โห อร่อย เผ็ด อร่อย ก็เป็นรสหม่าล่านั่นแหละ รสหม่าล่า ร้อยยี่สิบ ใช้ได้ทั้งสองอันเลย เดี๋ยวลองชิมเส้นนะของเมืองจีน ลองชิมเส้นของเมืองจีน อืม อืม เส้นเขาใสมาก เส้นใสมาก เป่าก่อนมันร้อน เส้นก็กินได้สบายมากเลย นี่เป็นการรีวิว มาม่าถ้วยร้อนของจีนและไทยอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ปริมาณต่างกัน อันนี้ปริมาณมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ปริมาณพอกินอิ่มนิดหน่อยนิดหน่อย สามสิบห้า บาท แต่น้ำอร่อยมาก ชาบูน้ำดำนะคะ อันนี้รสหม่าล่าจี๊ดจ๊าดของเมืองจีน เดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ดูอีกทีค่ะ สำหรับวันนี้การรีวิวในวันนี้ การรีวิวในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สรุปแล้ว อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ราคาต่างกันแล้วแต่ท่านนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะว่าจะซื้ออันไหนมาทดลอง อร่อยเหมือนกันทำง่ายค่ะ เขาเรียกว่ามาม่าถ้วยร้อนค่ะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย